ดวงคนเกิดวันอังคารในปี 2565 ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ด้านความรัก ความรักจะเป็นยังไง จะสดใส จะมีคู่หรือเปล่า คลิปนี้เรามีคำตอบครับ ก่อนอื่นนะครับเป็นภาพรวมๆดูดวงรวมของช่องแชร์ดวงมหาเศรษฐีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในปี 2565 นี้ครับ ดวงจะเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ เรื่องการงานนะครับ คนที่เกิดวันอังคาร ต้องลงมือทำอย่างหนัก เหนื่อยตัว เหนื่อยใจ แต่ก็มีหวังครับ ก็มีความหวัง แล้วก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ จะสามารถพึ่งคนอื่นได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่สามารถพึ่งคนอื่นได้ครับ พึ่งเฉพาะตนเองเท่านั้น ตนเองเป็นที่ตั้งแห่งตนเองครับ ส่วนเรื่องการเงินก็มีเกณฑ์จะจ่ายอย่างเดียวครับ จ่ายเล็กจ่ายน้อยก็ต้องจ่ายอย่างต่อเนื่อง จะเหนื่อยใจในการจับจ่ายรายจ่ายนี้เข้ามาตลอดเวลา ส่วนเรื่องความรัก ความรักถ้ามีคู่ครอง มีสามีภรรยา ก็จะประคับประคอง ความรักกันได้เรื่อยๆ มีโอกาสจะเลิกลากันนะครับ คนที่เกิดวันอังคารนี้ โอกาสจะเลิกลากันก็มีสูงเช่นกัน ดังนั้นคนที่มีคู่ คนที่เกิดวันอังคาร ก็ควรประคับประคองความรักให้ราบรื่นต่อไปนะครับ ส่วนคนโสด คนโสดจะพบรักในที่สุดครับ คนโสดจะพบรักในที่สุด ความรักจะสดใส จะราบรื่น จะมีคนเข้ามาหา คนเข้ามาจีบนะครับ เข้ามาจีบ และมีโอกาสจะได้แต่งงานในปีนี้ หรือว่าปีหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นการดูดวงคนเกิดวันอังคารในปี 2565 นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแชร์ดวงมหาเศรษฐีด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ